สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องช้างเฝดนะคะ ตอนนี้ทองคำทองแท่งน้องอรไทยนะคะ ก็มาพร้อมกันอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้น้องช้างของเราก็เริ่มทยอยกันเข้ามาหลายเชือกแล้วนะคะ ดูนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ตรงนู้นจะเป็นร่มนะคะ น้องช้างของเราจะไปอยู่เยอะหน่อยนะคะ นี้ก็จะไปเข้าร่มนะคะ ไปหลบร่มหน่อย หลบร่มหน่อย ตอนนี้พายป๋องก็กำลังมาแล้วนะคะพายป๋อง พายป๋องสง่างามมากเลย อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ น้องช้างของเราไปหลบร่มนะคะ ฝั่งนู้น เพราะว่าอากาศร้อนอยู่นะคะ อากาศร้อนพอสมควรนะคะ แล้วแม่จะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้ก็รอน้องช้างของเรามาพร้อมนะคะ แล้วก็รออ่าคนถือป้ายนะคะ คนเดินขบวนนะคะ อีกสักครู่ก็น่าจะได้จัดแถวแล้วนะคะ ดูบัวบาน บัวบานนะคะ บัวบานหนูหล่อมากเลย บัวบานหล่อมากเลยนะคะ ซุ้มหลังคาเขียว โอ้
ยอดครับ
โอ
แม่ช้างแฝดครับ
้ย่านย่านลูกหน่อยหนาบ่คะ
เขาตัดมาให้ทั้งนี่ตัดมาให้สามชุดครับ
ใช่ไหม ต้องใส่ใช่ไหมโอ้ยางรอเนาะ
ใช่ครับต้องใส่
เออ
หล่อมากครับหล่อมากครับบัวบานหล่อมาก
รอรอรอ รอมากเลย ใส่ดาวดิ
ดาวญี่ปุ่นครับ
หนึ่งปีมีครั้งค่ะ จัดเต็มค่ะ จัดเต็ม
ปีนี้ปีนี้ติดโรควัว วัววัวกินฮะเอาวัว
พลอยทองอยู่นู่นนะคะ พาไปดูฝั่งนู้นนะคะ นี่ไงเจอแล้วซุปตาของเรา ตอนนี้เรานำหาซุปตานะคะ <laughs> อยู่นี่นี่เอง น้องดาว สวัสดีครับ น้องดาวบ่ได้ใส่ชุดบ่มื้อนี้
เป็นสร้างปลาครับ
อ๋อสั่งปลาโอ้น้องดาว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตื่นยังนี่ ตื่นหรือยังไหนดูตาหน่อย ดูตาหน่อยบ่มีแนวกินดอกลูกบ่มีแนวกินดอก
กันคือบ่ไปเอาแตงโมเอาหยังมา
<laughs> เดี๋ยวไปเอาปู นี่เลิศรักนะคะ เลิศรัก เลิศรักนะคะพลอยทองพลอยทองอยู่นู่นนะคะพลอยทองคือมีบอดี้การ์ดหลายแท้เออ
เอาอยู่แล้ว
เอาบ่อยู่
ติดดาว
ติดดาวโอ้ยออกจากกันบ่ได้ หุ่นเท่ากันเลย อันนี้ก็เป็นแก๊งช้างงานะคะ แก๊งช้างงาของเรานะคะ
ตามันเข
นะคะ พายฟุกพายทองคำนะคะ แล้วก็ใครอีกพายทองเงินแล้วก็
โอ้ยหักน้องแห้งมึงกอดน้องเสร็จละบัดน้องไปเขาขบวนเดบัด
อ่า พายหนุ่มเสกนะคะ ตื่นตื่นตื่น
บ่หลับ <laughs> ทั้งพ่อทั้งลูกหลับ
ตื่นตื่นโอ้ยอีพอเลื่อนอีพอเลื่อนกะหาวแสดงว่า
ไปไปคอนเสิร์ตเด็กเมื่อคืน
อีพอพาลูกไปเบิ่งคอนเสิร์ตได้หนิอีพอนี่
พอเฮือลูกเฮือพ่อพาลูกไปเบิ่งคอนเสิร์ต
บ่มีหยังมันเป็นถุงเปล่ามันบ่มีหยัง
เมจ๋า เมจ๋าเมเสียงแหบแล้วโอ้เสียงแหบแล้ว
เออ ดูโมเมนะคะ
เอ้า เสกเสกขายกล้วยป่ะเสกอ๋อไม่ใช่ครับถืออาหารลืมลืมไป
เต็มชุดเลยนะ <laughs>
นึกว่าถืออาหารขายกล้วยคือว่าเจวอน
คือ
คือเนาะ
คือบ่ลองเบิ่ง
อืม
ลองไหม
หึ
ลองไหม
บัว
บ่ work บ่
<laughs> หรือว่าคุณจะลอง พี่เจียวเอาหมวกวะนี่
ดูบัวบานของเรานะคะโอ้โหพระเอกของเรา
อะไรนะให้เรา
พระเอกของเราหล่อมากนะคะ
เดี๋ยวถาม
เดี๋ยวพาไปดู เลิศรักโอ้ยมีหมวกแดงด้วย
ชื่อไหม
อันนี้พ่อกับบ่หน่อยนาเด้อค่ะ ลูกกับหมวกแดงพ่อกับโอ้ยอีหยังนี่ พาหยังพาหยังนี่
แต่ว่ากันย่างน้ำสางปลาได้
ต้องสีแดงบ่ บ่สีแดงบ่มีแห้งเดินบ่มีแห้งยาง
สายกับย่างน้ำกันเบิด
บัวบานสุดหล่อ
ค่ะได้ค่ะ ต้องไปอยู่ข้างหน้าไหม
บัวบัวกับพี่เจียวใครหล่อกว่ากันนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครยอมใครนะคะ
นายนายอย่าไปคนนึงเลยแม็ก
ตอนนี้เราก็ รอความพร้อมอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะตอนนี้ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอีกนะคะ น้ำค้าง น้ำค้าง <laughs> ใครแฝดอยู่นู่น
อรไทยอยู่นู่น
อะไรทิ้งไหน น้ำค้าง น้ำค้างกับไอด้านะคะไอด้าพาปิดนา <laughs> พาปิดตา ไอด้ากับน้ำค้าง action สวยๆอยู่นะคะตอนนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องทหารของเรานะคะ น้องทหารของเรา ตอนนี้ก็เวลาประมาณ กี่โมงเจ็ดโมงนะคะ น่าจะเจ็ดโมงนะคะตอนนี้อะไรคะ มีการฝากเอาทีมน้ำนะ เออ ให้ติปด้วยนะให้ติปคนไปทิ้งด้วยนะ
แม่บ้านไปไหน
แสนคูณนะคะแสนคูณ เห็นแต่ตูดนะคะ ฝั่งทางนู้นจะเยอะนะคะ หลบร่มนะคะ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะคะ ออกมาแต่เช้าเลย น่าจะประมาณแปดโมงกว่าๆนะคะ ถึงจะได้อ่าเริ่มขบวนนะคะ ก็ต้องดูความพร้อมด้วยนะคะว่า พร้อมหรือยังนะคะ น้องแฝดของเราไปหลบร่มอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ หาร่ม รู้สึกว่าวันนี้มีข้าวแจกด้วยนะคะ มีข้าวเหนียวเนาะ น่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ แจก อ่าควานช้างของเรานะคะ แต่ตอนนี้แม่ยังมองไม่เห็นเลยนะคะ ว่าเขาแจกกันฝั่งไหนนะคะ เดี๋ยวสักครู่แม่จะไปหาข้าวให้กับพี่ควานของเรากินนะคะ เดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะคะ เพราะว่ากว่าจะถึง อ่าอนุสาวรีย์ก็ ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
เดินไปเลยครับจากนี่เดินเดินกับช้างใช่ไหมใช่ครับ
ดูนะคะพายฟุกพายป๋อง ก็ ใครอีกเชือกหนึ่งไม่มองไม่เห็น อ๋อ พายเป๊ปซี่ พายเป๊ปซี่นะคะ พายพงพัดไปอยู่ตรงนู้นเชือกเดียวนะคะ พายพงพัดนี่รู้สึกว่าอ่า จะเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะคะ ตอนนี้นางงามของเราก็ เริ่มมากันพร้อมแล้วนะคะ นางงาม ชุดคุณเสือเนี่ย ชุดคุณเสือนี่สุดยอดมากเลย ตอนนี้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็มาถ่ายรูปกับน้องช้างของเราเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ใกล้แถวนี้นะคะ ยังทันนะคะ ตอนนี้ยังทันนะคะ ยังมาได้นะคะ หรือไปเจอกันอยู่ที่อนุสาวรีย์เลยก็ได้นะคะ น้องน้องทหารของเราตอนนี้ก็นั่งรอไปก่อนนะคะ นั่งรอไปก่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงที่ รอตั้งขบวนนะคะ น้องช้างของเราแต่ละเชือกก็ไปหาร่มหลบอยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้แดดออกแต่เช้าเลย น่าจะร้อนอยู่นะคะวันนี้ น่าจะร้อนอยู่ เดี๋ยวไปดู ทองคำทองแท่งทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้ หลบก่อน หลบพายฟุกก่อน ย้อนแสงหน่อยนะคะ ตรงนี้ ทองคำทองแท่งวันวันนี้นะคะ รับบทถือป้ายนะคะ วันนี้อยู่ขบวนแรกนะคะ อยู่ขบวนแรกเลยสำหรับทองคำทองแท่งนะคะ ถือป้ายอะไรนั้นยังไม่รู้นะคะ ยังไม่ทราบนะคะ พระเอกของเรา ส่วนน้องบอพลอยถือคทานะคะ วันนี้ บอพลอยถือคทา โอ้พอไม่หาวนอน <laughs> พอไม่นอนบ่อิ่ม พอไม่หาวนอนเมื่อกี้เต็มกล่องเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปเบิ่งคอนเสิร์ตมาบ่ เดี๋ยวสิไปหาเขากับอันนี้ให้ ค่ะเดี๋ยวช่วงเดินขบวนเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ชมอีกรอบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ทองคำบ๊ายบายนะเร็ว ทองคำ ทองคำไม่ใช่ตัวเอง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายว่าทองแท่งก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฮ่าฮ่า